คำสุดท้ายแล้ว อืม โอ้ผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แบทบ้านทุ่มสุขูสุคนนะพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่ฝนเนาะครับพายุเข้ามาหลายมื้อตอนนี้นะครับ อากาศร้อนแฮงพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเที่ยงนะครับ แดดร้อนแฮงนะครับ มื้อนี้แบทสิพาพี่น้องนะครับ ไปกินส้มนะครับ หมักม่วงหาวหมักนาวโห่พี่น้อง ตอนนี้นะครับลูกเพิ่นกำลังออกแดงจ้ายไวเลยพี่น้อง แบทสิเอามาแล้วก็สิมาคนน้ำปลาหวานกินเนาะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นบักม่วงหาวบักนาวโห่กันพี่น้องว่าสิดกบ่นะครับ ไปเลยครับ เป๊ะพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ อันในหัวเพิ่นนะครับพังงามพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โอ้ยยื้อบ่ฮอดดอกมึงไงอยู่ไกลโพดนะครับ เดี๋ยวเราสิเอาอันที่เราเอาได้ดีกว่าพี่น้อง นี่นะครับ ขอบักม่วงหาวแหน่เด้อครับ เพิ่นบ่อยู่บ้านทำท่าขอไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง นี่นะครับ เป็นพวงจั่งซี้น่ะที่ส้มนะครับนี่ นี่ล่ะเราสิเอาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพี่น้องเบิ่งดู พวงบักใหญ่นะครับ เบิ่งดูพี่น้อง เอ๊ะ แหมมันมีหนาม โอ้มีหนามพร้อมเลยพี่น้องนี่ เบิ่งดู ปักมือนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ระวังเด้อผู้ใดสิมาเด็ดนะครับ มันมีหนามเด้อพี่น้อง นี่นะครับ เห็นหน่วยงามๆจั่งซี้ เอามาแล้วนะครับนี่ มาเป็นพวงซี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาล้างเนาะครับบัดนี้ โอ้มีหนามพร้อมเด้อพี่น้อง อยู่ง่าเพิ่นนะครับสิมีหนามพร้อมนี่ เป็นหนามคือบักนาวนี่แหละ นี่ครับ ล้างจักหน่อยเพราะมันสิมียางเนาะพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ อันแรกก็จะเป็นพริกนะครับ พริกป่นบ่ใส่หลายดอกพี่น้อง แสบท้องนะครับ ช่วงนี้กินแต่อั่นรสเผ็ดหลายก็แสบท้องพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยนะครับผงชูรส นี่นะพี่น้อง ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลเนาะ น้ำตาลจักช้อนหนึ่งนะครับ ชึบ คลุกให้เข้ากันเนาะพี่น้อง อืม นี่เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลานะครับ ชึบ น้ำปลา อืม เริ่มเป็นน้ำอ่อยๆแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักแบบว่าหวานๆเผ็ดๆก็เติมได้เด้อพี่น้อง แบบกินรสประมาณนี้นะครับ คนจักหน่อยบัดนี้ อันนี้สุดท้ายนะครับก็จะเป็นปลาร้าเนาะพี่น้อง ปลาแดกนี่ใส่หยังก็แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งก็ได้นะครับ เอามาคนแจ่วก็ได้นะครับ นี่นะครับ จักช้อนหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นน้ำพี่น้อง คนจักหน่อยครับบัดนี้ อืม บัดนี้พี่น้องเบิ่งดู แดงจ้ายไวแล้วพี่น้อง นี่นะครับ คนให้เข้ากันนะพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องมากินส้มนำกันนะครับ บางคนเพิ่นก็สิปอกนะครับ แต่ว่าผมมักกินแบบเป็นหน่วยแหมพี่น้อง นี่นะครับ ดูพุ่นน่ะ ยืด นี่นะครับ ใส่ปลาร้าพร้อมเลยพี่น้องสูตรนี้นะครับ เราจะมาแก้วินแดดเนาะพี่น้อง นี่นะครับ อืม ส้มกำลังดีนะพี่น้อง นี่ครับ ยำเป็นหน่วยเลยครับ อืม โอ้ เพิ่นบอกกินมันมีแบบสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะพี่น้อง บำรุงผิวพรรณนะครับ แล้วก็รักษาโรคได้หลายโรคครับ แต่ผมรู้นะครับ ผมรู้ตัวนี้คือส้มเลยพี่น้อง เนี่ยครับ อีกคำนะพี่น้อง อืม เพิ่นก็เอาไปแปรรูปหลายอย่างนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ บางคนก็เฮ็ดไวน์นะครับ ไปแช่อิ่มก็มี แต่ว่าแซ่บสุดผมว่าน่าจะเป็นเอามากินส้มจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่นะครับ เพราะรสชาติมันจะพอดีนะครับ บ่เปรี้ยวเกินไปนะครับ แซ่บนะครับ เนี่ยพี่น้อง คำใหญ่ๆนะครับ โอ้ ส้ม กิน คำเตือนนะพี่น้อง กินแล้วนะครับอย่าฟ้าวไปกินน้ำนะมันสิขี้แตก จม เจอเข้าไปแบบส่วงเลยพี่น้อง จากแดดแดดวินวินแดดนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ เอาคำสุดท้ายนะพี่น้อง ก่อนปิดคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยพี่น้อง มาครับมา คำสุดท้ายแล้ว อืม โอ้ผม ไปครับ